ถ้าพูดว่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า นี่มันต้องถือว่าเป็นการพูดตามแบบภาษาคน ภาษาของคนที่ไม่รู้ธรรมะมันเป็นแต่คนธรรมดามันก็รู้จักพูดแต่เพียงธรรมดา จงรู้เถิดว่าถ้าพูดอย่างนั้นมันพูดอย่างภาษาคน ถ้าพูดอย่างภาษาธรรม มันก็ต้องพูดอย่างอื่น หรือแม้จะพูดอย่างนั้นก็ต้องมีความหมายอย่างอื่น จะพูดโดยย่อให้ฟังสักทีหนึ่งก่อนว่า ถ้าพูดอย่างภาษาคน ภาษาคนธรรมดาอุตุชนคนธรรมดาหรือคนไม่รู้อะไรเนี่ย มันก็หมายถึงเรื่องทางร่างกายของพระสิทธัตถะ ถ้าอันนี้ขอย้ำว่าถ้าพูดอย่างภาษาคนนะ การประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็เป็นเรื่องทางร่างกายของพระสิทธัตถะ ถ้าพูดอย่างภาษาธรรม มันก็กลายเป็นเรื่องจิตใจ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหมว่าพูดถึงพระสิทธัตถะก็พูดไปอย่างหนึ่ง พูดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นไปอีกอย่างหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็ต้องรู้จักเทียบเคียงกันให้ดีๆจะพูดเป็นตัวอย่างสักหน่อยหนึ่งก่อนก็ได้ว่า พระพุทธเจ้านั่นน่ะประสูติไม่ได้แล้ว อย่างโง่ถึงกับว่าพระพุทธเจ้าประสูติจากพระครรภ์มารดา ที่ประสูติจากพระครรภ์มารดานั้นพระสิทธัตถะ คือบุคคลที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้เรียกว่าพระสิทธัตถะประสูติจากพระครรภ์มารดา คำว่าประสูติในที่นี้หมายถึงของพระสิทธัตถะ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นประสูติไม่ได้ พระพุทธเจ้าจะตั้งครรภ์จะจะอยู่ในครรภ์จะตั้งครรภ์และจะคลอดออกมาจะใหญ่โตเป็นตามลำดับนี้ไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงเด็กทารก นั่นซึ่งเป็นพระสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นโดยวิธีที่เรียกว่าโอปปาติกะ พอมีการตรัสรู้ก็มีการเกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาทันที อย่างนี้ไม่ใช่ประสูติเขาไม่เรียกว่าประสูติ เขาเรียกว่าการอุบัติอุปปติอุปอุปอุปติอุบัติขึ้นมาพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาในโลก ไม่มีใครพูดว่าพระพุทธเจ้าทรงประสูติขึ้นมาในโลกหรอกเว้นว่าจะพูดให้ผิดผิด แต่ว่าพระสิทธัตถะแล้วก็ได้ ประสูติขึ้นมาในโลกก็เกิดจากครรภ์มารดา ออกมาเป็นทารกก็โตขึ้นโตขึ้นตามลำดับนี่อย่างนี้เรียกว่าประสูติได้ แต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้หมายถึงองค์ หรือตัวเด็กนั่นหรือตัวบุคคลนั่นหมายถึงคุณธรรม ที่เป็นธรรมะพิเศษอย่างหนึ่งไม่ใช่ตัวบุคคล ดังนั้นจึงประสูติไม่ได้ได้แต่เกิดขึ้นมาอย่างเป็นโอปปาติกะคือเกิดทางจิตใจ เกิดพลุ้งขึ้นมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะแห่งการตรัสรู้นั่นเอง เนี่ยเกิดในภาษาคนก็ของพระสิทธัตถะอุบัติในภาษาธรรม ธรรมะมันก็เป็นของพระพุทธเจ้า ที่นี่ มันยังมีข้อเปรียบเทียบที่ว่า ถ้าพูดกันอย่างภาษาคนมันก็เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ ถ้าเป็นถ้าพูดอย่างภาษาธรรมะมันก็เป็นเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าพูดอย่างภาษาคน มันก็เป็นคนละเรื่องละคนละทีประสูติทีหนึ่งตรัสรู้ทีหนึ่งปรินิพพานทีหนึ่งมันคนละที แล้วมันก็ห่างกันเป็นสิบสิบปี เช่นว่าประสูติมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องรออีกตั้งสามสิบห้าปี จึงจะตรัสรู้เป็นพระพุทธ เกิดมาเป็นพระสิทธัตถะแล้วต้องรอสามสิบห้าปีจึงจะได้มีการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สั่งสอนต่อไปอีกสี่สิบห้าปีจึงจะมีการปรินิพพาน มันถ้าพูดอย่างภาษาคนมันจะห่างกันเป็นสิบสิบปีอย่างนั้น แต่ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมแล้วมันก็คนละอย่างเลย คือเป็นไปในขณะเดียวกันขณะเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกัน คือการตรัสรู้นั่นแหละ ทำให้เกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาโดยชนิดโอปปาติกะเกิดพลุ้งขึ้นมา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นในขณะนั้น ก็มีการปรินิพพาน แห่งกิเลส ปรินิพพานแห่งกิเลส ปรินิพพาน ความดับสนิทแห่งกิเลสด้วย ในขณะเดียวกันนั่นแหละมีการเกิด การตรัสรู้แล้วก็มีการเกิดขึ้นแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีการปรินิพพานแห่งกิเลสในขณะเดียวกัน เป็นขณะเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันหรือพูดว่าในวินาทีเดียวกันนั่นแหละ มีทั้งประสูติมีทั้งตรัสรู้มีทั้งปรินิพพาน ถ้าเราพูดอย่างภาษาคน ถ้าถ้าเราพูดอย่างภาษาธรรมภาษาธรรมะ จึงแยกออกการแยกออกจากกันชัดเลยว่าถ้าพูดอย่างภาษาคนเป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมเป็นเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นเรื่องของพระสิทธัตถะก็เป็นเรื่องทางร่างกายเอาร่างกายเป็นหลัก คือพระสิทธัตถะประสูติจากครรภ์มารดานี่พูดได้ แล้วพระสิทธัตถะได้ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้านี่ก็พูดได้เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ แล้วกายของพระสิทธัตถะที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั่นอยู่ต่อมามันจึงดับลงไป เป็นเรียกว่าปรินิพพาน ไม่ใช่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน มันเป็นร่างกาย ของพระสิทธัตถะที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วถูกเรียกสมมติให้ว่าเป็นนิพพาน แต่นี่ก็ยังไม่ถูกขอให้ตั้งใจฟังให้ละเอียดต่อไป คือ เรื่องทางภาษาธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้คำพูดอย่างเดียวกันแต่ว่าความหมายคนละอย่าง ถ้าอันหนึ่งเป็นหลักอันหนึ่งก็ผิด เป็นธรรมดา เช่นพูดว่าพระสิทธัตถะประสูติอย่างนี้ก็ถูกต้องสิเพราะว่าท่านหมายถึงคนธรรมดา เกิดจากครรภ์มารดาโดยวิธีเกิดตามธรรมดาพูดว่าพระสิทธัตถะประสูติมันก็ถูกแล้ว แต่พูดว่าพระพุทธเจ้าประสูตินี่เป็นไปไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ใช่บุคคลที่จะมาคลอดจากครรภ์มารดา พระพุทธเจ้านั้นคลอดจากธรรมะเกิดจากธรรมะ เกิดจากครรภ์ของธรรมะนู่นไม่ใช่ครรภ์ของบุคคล คือท่านเกิดอย่างวิธีโอปปาติกะ เกิดทางจิตใจก็เกิดพลุ้งขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยคือการประสูติในภาษาธรรม ซึ่งไม่ควรเรียกว่าประสูตินะ แต่ถ้าไม่เรียกว่าประสูติก็ไม่รู้จะเรียกว่าอย่างไร เพราะคนทั่วไปเขาเรียกว่าการประสูติทั้งนั้นถ้าเกิดออกมา มีขอให้ตั้งข้อสังเกตไว้ทีหนึ่งก่อนว่า พระพุทธเจ้านั้นประสูติไม่ได้หรอก ได้แต่อุบัติขึ้นมาโดยโอปปาติกะกำเนิดพลุ้งขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า